ลำเรือหลวง HTMS BhumibolAdulyadej เอฟ เอฟ จี สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของ Royal Thai Navy กองทัพเรือไทย ที่ได้รับการออกแบบและจัดซื้อเพื่อยกระดับขีดความสามารถทางทะเลของไทยในยุคใหม่ บทความนี้จะพาไปชมประวัติเอกลักษณ์ด้านวิศวกรรมภารกิจและความสำคัญต่อการปฏิบัติการทางทะเลของเรือลำนี้ ประวัติและชื่อเรียก เรือลำนี้เริ่มต้นด้วยชื่อเดิมว่า เอช ที เอ็ม เอส ท่าชินก่อนที่จะได้รับพระราชทานพระนามเป็น HTMS BhumibolAdulyadej เมื่อเข้าสู่ประจำการเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นการแสดงถึงการถวายเกียรติแด่พระองค์ภูมิบอลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ของไทย เรือลำนี้เป็นเรือชั้นต้นแบบของคลาส ภูมิบอลอดุลยเดชคลาส ซึ่งกองทัพเรือไทยจัดโครงการ เรือฟริเกตสมรรถนะสูง เพื่อใช้แทนเรือรุ่นเก่าและเริ่มต้นด้วยลำนี้เป็นเรือแรกของโครงการ ลักษณะทางวิศวกรรมและสมรรถนะ HTMS BhumibolAdulyadej ถูกสร้างขึ้นโดย Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering เกาหลีใต้ โดยอ้างอิงโครงสร้างมาจากเรือชั้นกวางคายโต The Great Class Destroyer แต่มีการปรับโฉมให้เป็นเรือฟริเกตที่มีคุณสมบัติสเตลท์มากขึ้น เพื่อลดการตรวจจับจากระบบเรดาร์ของศัตรู ข้อมูลทางเทคนิคคร่าวๆ ได้แก่ขนาดลำความยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เมตร ความกว้างประมาณ สิบสี่จุดสี่ เมตร และมีระวางขับน้ำ displacement ราว สามพันเจ็ดร้อย ตัน ในด้านอาวุธและระบบการรบเรือได้รับระบบ เอ็ม เค ศูนย์จุดสี่หนึ่ง วี แอล เอส Vertical Launch System มิสไซล์ต่อต้านเรือผิวน้ำฮาพูน ปืน โอ ที โอ เมลาร่า เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร และระบบต่อต้านอากาศยานรวมทั้งระบบต่อสู้ใต้น้ำ เอ เอส ดับเบิลยู สิ่งที่โดดเด่นคือ การปฏิบัติการแบบ สาม มิติ Surface Underwater Air ซึ่งหมายถึงสามารถปฏิบัติการได้ทั้งต่อสู้กับเรือผิวน้ำ เรือดำน้ำและอากาศยาน ภารกิจและบทบาทในกองทัพเรือ หลังจากเข้าประจำการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรือได้เข้าร่วมการฝึกผสมระหว่างประเทศ เช่นการฝึก ซี เอ อาร์ เอ ที Thailand สองพันสิบเก้า กับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และกองทัพเรือไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งขององค์การบริหารความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเลในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก นอกจากนี้เรือยังมีบทบาทในด้านการป้องกันชายฝั่ง การอำนวยความปลอดภัยทางทะเลและเป็นสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับกองทัพเรือไทย สู่ยุคที่มีศักยภาพสูงขึ้นทั้งเทคโนโลยีและการปฏิบัติการ ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ HTMSBhumibolAdulyadej ถือเป็นก้าวสำคัญของไทยที่ไม่เพียงแต่ซื้อเรือรบใหม่ แต่ยังสะท้อนถึงความพยายามในการพัฒนาอุตสาหกรรมเรือ และการสร้างความเข้มแข็งทางทะเลในภูมิภาค ในเอกสารของกองทัพเรือไทยมีแผนว่าจะจัดหาเรือฟริเกตเพิ่มเติมหลายลำ ซึ่งความมีอยู่ของลำนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ยิ่งไปกว่านั้นการมีเรือที่มีสมรรถนะสูงอย่างนี้ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นในด้านการป้องกันประเทศ รวมทั้งสามารถปฏิบัติร่วมกับกองกำลังนานาชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุป โดยสรุป HTMSBhumibolAdulyadej เป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่กองทัพเรือไทยวางใจใช้เป็นแกนหลักในยุคใหม่ ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยระบบอาวุธครบครัน และบทบาททั้งในและนอกประเทศนับเป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวสู่ยุทธศาสตร์ทางทะเลที่เข้มแข็งของประเทศไทย